หอ กลับมา enjoy กับ Mahjong Way 2 กับอีเจด้วยทุน 3,000 บาท เอาละเอาละ เริ่มต้นความมันแบบขำๆ3 บาท รับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ เธอจ๋าเธอจ๋า FC พอสอนอสอ อีเจพักนี้คือขาขึ้นสุดๆค่ะขึ้นไม่ลงมีแต่ลิฟต์เท่านั้นที่จะเอาอีเจลงได้อะพูดแค่นี้ อะพูดแค่นี้เพราะอะไร ล่าสุดหลายๆคลิปนะจ๊ะกำเงินมาหลักพันหลักร้อย วัยรุ่นทุนน้อย แตกยับแตกสะบัดกำไรเป็นหมื่น มาท้าพิสูจน์กับเส้นทางมาจอเวช่วงนี้อีกหนึ่งรอบ ก็รับรางวัลก้อนโตไปเลยจ้า นี่ขนาดเป็น3 บาทนะเนี่ย 3 บาทจริงเนี่ย แตก 72อะ ขยับไปเลยจ้ะจาก 3 บาทสู่ 30 ปังปังลั่นลั่นสัญลักษณ์แตกเน้นๆวายเข้ารัวๆด้วยการแตกของสัญลักษณ์เหลี่ยมทอง โอ้โห อีเจคืออึ้งจึงใจเป็นเลยอะรับเงินรางวัลก้อนโตตั้งแต่การผลัดเปลี่ยนฤดูกาลรับอีก 654 บาท โอ้ว้าวลาลาโอ้ว้าวลาลา ตอนนี้อีเจบวกนะ ตอนนี้อีเจบวกเลยนะจ๊ะ ไม่ได้มโนบวกจริงๆบวกจังๆเห็นกันตรงหน้า ไม่มีใครแบบ โกงตัวเลขแต่อย่างใดแต่ว่า มันคือดวงของอีเจจริงๆไอ้ยะอวยตัวเองไม่ไหว และคือแตกดีแตกหลักร้อยอะในแต่ละไม้อะ เฮ้ยใช้ได้เลยนะ รอบที่ไม่ได้มีอันนี้เข้าใจแต่รอบที่ได้คือจัดเต็ม โอ้โห รับอีก 921 บาท เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมองมองมองนกขุนทองรองโจกกรูว้าว ว้าว โอ้โหจีนแดงมา2ตัวนะเสร็จได้ ถ้าเข้ามาอีกตัวหนึ่งครบ3ตัวก็จะเข้าสู่ฟีเจอร์โบนัสทันที OMG เสียดายไม่หาย และโผล่มาทีละตัว2ตัวแบบเนี้ย ยังไม่เข้านะ อีเจยังไม่เข้านะ แว่ เฮ้ยทีเดียวนะเป็นพัน ทีเดียวแตกเป็นพันโอ้คุณพระคุณเจ้าจ๋า มันจะเกินไปหรือเปล่า มันจะเกินไปปะเนี่ย ฮะ โอ้สุดสุดนะ สุดสุดนะขอบอก สุดเลยอีเจ้ต้องบอกไว้ก่อนนะจ๊ะ รับอีก96 บาทโอ้โห84เข้ารัวจังหวะนี้18มา อี เชี่ย แตกลั่นมากค่ะแม่ค่ะเงินรางวัลรอบนี้ 1,536 บาทชื่นจิตชื่นใจการเดิมพันครั้งนี้ไต่ระดับโหดมาก แตกโหดเหมือนโกรธใครมา โกรธอีเจปะเนี่ย คงโกรธไม่ลงเพราะว่ามันลั่นจุกๆอีก819ก็ลั่นกลับมาแล้วคือเบ็ดเบาๆแค่60นะจ๊ะเธอจ๋า อีเจคืออึ้งกรรมการ อึ้งมีแต่คน อึ้งเธอจ๋าเธอจ๋าเออเหอะเออเหอะ โอ้โหลุ้นอีกแล้วนะเสียดายนะ เสียดายนะ ขมวดคิ้วแล้วนะโอ้โหเกลือยาวอยู่นะ เกลือยาวอยู่นะเอา เดี๋ยว
东园一点红。
แม่อีเจตั้งตัวเลยพอเล่นแบบเทอร์โบอีเจก็คือไล่ลื่นปรึดเกลือยับ เอาคืนเหรอ เอาคืนเหรอโอ้โหเอาคืนรัวหนักเกินนะ เอาไม่เลย โอ้โหอีเจไม่ยอมหรอกบอกเลย ใครยอมเจเจไม่ยอมหรอก แบะ ว้าย โหมาแล้ว2ตัวมาแล้วนะ ยังไง ยังไม่มาไงอู้มาแล้วจ้ะมาแน่มาแน่ไม้นี้ยังไงก็ต้องโผล่ ยัง <laughs> โดนหลอกอ่ะ เจเจโดนหลอกอ่ะหลายรอบ2รอบติดอันนี้ก็คือหลายรอบแหละ2รอบเท่ากับหลายรอบ รับไม่ได้รับไม่ได้เลยอันนี้เจเจก็คือรับไม่ได้อย่างแรง
东园一点红。
เยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองกรอกรู กรู กรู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  กรู กรู ไปเรื่อยมากเพราะอะไร คูณ1คูณ2คูณ3คูณ5ไปมาหมดแล้ว ตอนนี้คือเลอะเลือนแหละอีเจ้ต้องหาวิธี ใช้เทคนิคใหม่ สู้ใหม่กับนางชีมาจองเวส2รับอีก130ว้าวรอบนี้ต้องพูดกันตามตรงนะว่าเราเห็น จีนแดงสัญลักษณ์ scatter เยอะมากและมีหลายครั้งหลายคราหลายครั้งหลายโอกาสที่เจเจจะเข้าสู่รอบของ feature bonus การหมุนฟรี ออกพลาดแล้วพลาดเลยพลาดแล้วก็อดเลยจ้ะแม่จ๋า อ่ะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความหวังของเจเจที่ยังคงรอแล้วกันเนาะเพราะสภาพกับการกะเขาเรียกอะไรการกลับมาบวก ที่ได้เท่าตัวแบบนั้นอะ อีกพักหนึ่งเลยอะอีเจต้อง รวบรัด เกมนิดหนึ่ง ว้าวกลับมาว่ะ เฮ้ยใจเย็นลูกพี่ โกรธเครื่องฉันได้ อย่างนั้น130เก็บได้155นะจ๊ะ แก้เกมต้องแก้เกมด่วนเลยแบบนี้เจเจว่าไม่ work แน่นอนอ่ะ ลองดูอีกสักตั้งนะลองเปลี่ยนดู มาแล้ว อู้ มาแล้วจ้ะชนะรางวัลการหมุนฟรี10รอบ สัญลักษณ์ทั้งหมดในเพลากลางจะเหลี่ยมทองกลายเป็นว่า อึ้งเทเดียวคือกลับมาเท่าเดิม เทเดียวคือกำไรพุ่งกลับมาเท่าตัวจากเดิมที่เคยสะสมเงิน 6,000 ตอนนี้กลับมา 6,000 พระเจ้าจอร์จมันยอดมากมันสุดยอดมันตื้นตันมัน over acting มันเลิศมันตาช โอ้โหรับอีก200 บาท ยังไง เอ้า อย่าเพิ่งหยุดนะจ๊ะ ฮะมาอยู่60มาโอ้โหเข้าอีก120รวม180อ่ะ3รอบอ่ะ3รอบ 3รอบสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด 3รอบสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดไหนไหนมาแล้ว30มาแค่30บ่ ฮะ อย่างนั้น20 520ล้านอีก 1,500 พระเจ้าวายตรงคูณ10รับ 2,400 เงินรางวัลก้อนโตจะไปไหนเสียรับ 4,440 บาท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  รับทันทีนะจ๊ะเงินรางวัลรวมอยู่ที่ 9,480 เฉียดแค่เฉียดหมื่นเฉียดหมื่น เฉียดหมื่นจ้าแต่ไม้นี้มันโอเวอร์มาก เอาเป็นว่าวันนี้ชื่นใจพอหอมปากหอมคอกำลังดีสนุกสนานมากแล้วก็ enjoy สุดๆเพื่อนๆที่รับชมมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ว้าว กดแชร์ คอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องของเจเจ <gasps> ด้วยนะจ๊ะ ไม้ปิดท้ายรวยรวยเลยแม่ นี่นึกว่าเข้าฟีเจอร์โบนัสการหมุนฟรีแต่ไม่ใช่จ้าเข้าสวยๆทีเดียวเฉียดหมื่นเอกแล้วคุณพระ ไม่ใช่เฉียดหมื่นแต่แตกเป็นหมื่นหมื่นหมื่น มาจองเวไม่เคยทำให้อีเจ ผิดหวัง แล้วเจอกันจ้ะ